นั่นนอนนะนะดา
ได้ละ สองอัน ไปแกงกิน ทำพริกแกงทำพริกแกง โอ้โห โอ้โหร่วงร่วงร่วง อีกหนึ่งวัตถุดิบ โอ้ มาครับ เราเจอแล้วครับหน่อไม้ สองอัน นี่
ถ้าเอาไว้ก็ไม่ได้กินเองไม่ได้มาเอากินเองอยู่แล้วเองก็เด็ก
ตัด หักเลย
นี่ด้วยไหม
เอ้ย
ก็ดูว่าหนูก็พิจารณาอ้าวมันอันนี้ได้เนี่ยนะนอนนะนะดา
นี่ครับ ได้ละ
ได้
สองอัน ไปแกงกิน
ของเขาคนเดียว
เจออีกแล้วครับสองหน่อ โซโล่ นี่ นี่ครับนี่อีกครับ อืม ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ได้หลายได้หลาย
แก่แล้วนะ
ข้างในนี้อันใหญ่ นี่มีอีกมีอีก งามครับอันนี้งามงาม ไอ้อบอบอ้วนๆเนี่ย ไม่ไหว
มันแก่
ใหญ่ๆนี่ก็ไม่ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้แล้วพี่หน่อง
เอาละ
เองเอาไปเองก็เดี๋ยวเองก็ไป
เตรียมครับ ผัดหน่อไม้ดอง ดูกัน เต็มเต็มหน่อไม้ นี่นะครับวัตถุดิบชั้นเลิศหน่อไม้สดๆ
ออกสาม
เดี๋ยวไปทำกินกันครับ
แตงอ่ะเอาไปก็ได้นะนอน นอนนี่แหละ
ต่อไปต้นมะกรูดครับวัตถุดิบอีกชนิดหนึ่งใส่แกงได้ ลูกดกอยู่นะครับ ต้นนี้อายุ หลายปีแล้วครับ ต้นใหญ่ เด็ดไป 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 ปึ๊บ นี่พวงนี้พวงนี้ งามงาม โอ้ ไปหาที่ใส่กันครับ ปึ๊บ อ่า พอแล้วครับ เอาไปพอประมาณ ทำพริกแกง ทำพริกแกง
วัดดีๆวัดดีๆนะ
ถึงยังเนี่ย ถึงยังเนี่ย
ยัง
ยัง
อ๋อ เราสลัดดินกัน
ไปสลัดดินก่อนดิฟก่อน
ว้า นกอะไร
อะไรลูกนกตัดแน่ แมลงปอนำหน้า ใช่แล้ว ตรงเลยไปก็ถึงแล้ว นี่แหละ
เจอหลุมวัดใจครับ ข้างหน้าครับ ติดลมไม่ติดลมมาลุ้นกัน
เอาดีๆนะพี่น้องไปเข็นนะ เหนื่อยนะเข็นแล้วนะสอง
เกียร์หนึ่งพร้อม
ไม่อยู่
ต้องชิดซ้ายอยู่
อ่ะซ้ายไป
ชิดไล่มันอ่ะ อย่าไปเหยียบมันก็นะด่าตายเลยนะ พี่น้องอย่าเหยียบมัน
นั่นไง
ไปแล้ว
ว่าแล้ว
ว่าแล้ว
เห็นแล้ว
ว่าแล้ว
ไม่ต้องรีบแล้วพี่น้อง
อย่าเพิ่งน้องอย่าเพิ่งลง
เดี๋ยวมันค้าง
นิดนึงอย่าอย่าน้อยอย่าลง
โอ้ย ตายอ่ะ บอกแล้ว มันสูงกว่าของ
นะครับลุยไล่มันกัน ดูกันเป็นไง สองข้างทางครับ โตสูงท่วมหั วแล้ว
อย่าเรียกมัน
ลุยเข้าไปลุยเข้าไป ตามร่อง โอ้ เป้าหมายแยกสอง
นี่หนึ่ง
แยกหนึ่ง
อันนี้นี่กองหนึ่ง
ไหนไหนไหน
หนึ่ง
เอาเลยไหมอ๋อเอาขึ้นเลยไหม
อ๋อนี่ไง ลงค่ะ เอาขึ้นเลยค่ะ
มาเก็บสายกันนะครับ อ่า
พี่นางไม่ต้องเอาลง
งานไม่ต้องลง
ใส่ถุงปุ๋ยเลย
เออ
อ่ะ
ยัดถุงปุ๋ยเลยพี่น้อง
นี่นี่ มาเก็บสายน้ำหยดกัน
โอ้ มันยันถุงปุ๋ยมันเยอะนะพี่แอน
บ้านตาไทยเลย แอบดูสาวๆเขาขุดมันกันนะครับ ดูผลงานดูผลงาน กี่หัว
เท่าที่เห็นนะหก
อ๋ออันนี้เท่าท่อนแขน
เกิน ดูดิเนี่ย
โอ้โห
อืม
น่าจะหกนะ
อันนี้ใหญ่สุดมั้งเนี่ย อันนี้เมนหลักเลยมั้งเนี่ยนะใช่ไหม อันนี้ก็ใหญ่นะเนี่ยหัวเนี่ย ใหญ่หมดเลย มันหกเนาะ
มันยังโตได้อีกเนี่ยปิดแล้วนะ
หก กบเลย
ดินดี
นี้หัวมันที่น้ำซัดเข้ามาครับ โอ้ ใหญ่อยู่นะครับ ดูดูหัวนี้ หัวล่างนี่อวบๆเท่าขาได้นะเนี่ย ก็มี น้ำซัดมา ดูรอบต้น ใกล้เปรียบเทียบเปรียบเทียบนี่ นี่ครับ หัวนี้ใหญ่มาก นี่ก็ใหญ่ครับ ลำต้น กำไม่มิด กำต้นไม่มิดละ มาครับตอนนี้ เจอวัตถุดิบอีกแล้ว หัวปลีครับปลีกล้วย จัดสักหน่อย โอ้ กำลังดีกำลังดี หักก่อนนะครับ โอ้โห โอ้โหล่วงล่วงล่วง อีกหนึ่งวัตถุดิบ โอ้ สี่วันวัตถุดิบ เยอะเลย ยางกล้วย ยางหยดให้หมดก่อน เรามี ลูกลูกสลิดอีกครับ ที่นี่เขาเรียกว่าลูกสลิด ก็จะคล้ายๆกับอะไรนะกระเจี๊ยบที่ใช้ลวก ลวกแล้วก็ไปจิ้มน้ำพริกนะครับ อันนี้รสชาติจะเป็นเมือกเมือกเหมือนกันแล้วก็ แต่ว่าจะมีความหวานมากกว่าตัว เอ่ออะไรนะ ลูกกระเจี๊ยบอืม ลองดูข้างใน เป็นยังไง ลองหักดู ลูกเรียวๆไม่ไม่มี ลองหักข้างในดูนะครับ อืม โฟกัสโฟกัส ลื่นๆเมือกๆหวานครับเดี๋ยวไป ลวกจิ้มน้ำจิ้มน้ำพริกกะปิกัน โอเค มะละกอก็มีแต่ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรยังไม่ไม่เอาไปนะครับวันนี้ยังยังเล็กอยู่ ส่วนนี้ก็เป็น กะเพรานะครับ กะเพราก็ไม่เอาครับ เหนื่อยม มาก วิดีโอคลิปนี้เราไม่ได้ใช้กิมบอลนะครับใช้มือ ก็จะสั่นนิดหน่อยนะครับ หัวปีเรียบร้อย ใช่ ไปเดินทาง สภาพ ถึงบ้านแล้วครับสายน้ำหยดเก็บมาโอ้โหวันนี้คันนี้ลุยสุดๆติดลมและล่าวัตถุดิบมาได้เยอะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเรามาทำ เมนูนะครับ เดี๋ยวขอพักผ่อนแล้วเดี๋ยว <coughs> ลองดูก่อนว่าจะทำอะไร ไม้มาแล้วครับ เดี๋ยวมาทำกินกันครับตอนเย็น มา ติดเตาเผาหน่อไม้กันครับ ไฟแช็กอยู่ไหน ราดน้ำมันราดน้ำมัน ไฟแช็กก่อน
อืม ห่วงจริงๆไอ้ไฟแจ็คเนี่ย ตอนเย็นเราจะทำอะไรกินดี ครับพ่อ ตอนเย็นเราจะกินอะไรกันดี
เผาหน่อไม้ไว้ก่อนเผาหน่อไม้ จัดการเผากันนะครับ เอาละครับ ไฟเริ่มได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราเผาหน่อไม้กัน ไม่ให้มันเหม็นหืนนะครับ แล้วก็หอมด้วย เผาไว้ก่อนยังไม่รู้ทำอะไรจะต้ม หรือจะแกง หรือจะเอาไปผัด
แม่เล่นขวัญไม่รักแล้วขวัญเขาตามแม่
เผาเลยครับ อ๋อโอเค
ลูกเออลูกเวน
เผาอย่างนี้มา <laughs> ออกกล้องเลยลูกเวนเนี่ย
ลูกที่ดีลูกเขยที่ดีของแม่อย่างนี้แหละ
นี่เปลี่ยนเปลี่ยนทันที
ลูกเขยที่ดีของแม่เรารู้ดีจริงอยู่เหอะ
อ่าเดี๋ยวทำให้เอาเผากิ้งๆไปใช่ไหม
เออ
<laughs> ไม่เคยเผาไม่เคยเผา แม่ยายบอกไอ้ลูกเวน โอเค มา แม่ยายเพิ่งผ่าตามาครับโดนควันไม่ได้
อร่อยพริกแล้วลูก
ตรงหัวต้องเผาไหมพ่อ
นะ
เผาแล้วตูดตูดมันใช่ไหม
เออตอนโตมานี่
เผาให้มันแบบพออันนี้มันจะสุกแล้วใช่ไหมพี่หน่องก็ต้องขยับอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
อย่างนี้ก็ได้อย่างเงี้ย
อ๋อ
ให้มัน
หอมนะครับหอมนะครับ
อย่างนี้
อ่าโอเค รอดูรอดูโอ้โหควันขโมง
ไปถามเสียนมิกกับ
<laughs>
ใช้สูตรเตาไฟป่าอะไรนะ
อันนี้ โอ้โห คอยพลิกครับไม่ให้ไหม้ เผาไปเรื่อยเผาไปเรื่อย คอยหมุนครับ เหมือนปิ้งหมู อ่ะขึ้นไปอีกอัน อือหืออือหือ
ไปกินไปต้มไปกินกัน
อ่าได้แล้วครับ
แล้วก่อนนะถ้าว่าเขาไม่จกนะลูกน้องก็จะกินเยอะแหละ
เผาประมาณนี้ เผาประมาณนี้ครับ
อันนี้เขาจกของแล้วเราก็อดหน่อไม้เลยว่ะ
เติมเติมเติม
ไม่มีมา มันไม่ต้องรีบปอกนะลูก ปล่อยมันให้มันให้มันสุกดี มันแล้วได้ละอุ
นี่ผู้เชี่ยวชาญผู้เชี่ยวชาญ
ถ้ามันไม่ละอุคือว่ามันจะแข็ง ถ้ามันละอุมันจะเหลืองสวยลูก
อ๋อ ต้องไปต้มอีกใช่ไหมครับ
ใช่เราปอกแล้วเราก็ไปต้ม หมดยังแล้วลูกใส่มา
ใส่มามีเพียบ
แม่อย่าไปเล่นค่ะคุณแม่
เออแม่จะอาบน้ำแล้วอ่ะ
ไป
ทำแล้วทำอย่างนั้นได้ลูกน้อง
ได้ครับ
จำไว้
โดนอีกหนึ่งป้าบ
น่าจะตัวตกลูกน้อง หมดเออมันยังไง
ใส่เข้าไป
กระชาก
สุมเข้าไป
เออใส่ไปให้ลูกใส่ไป
จะกระชากให้บอล
หอมมากครับตอนนี้หอมหอม เสียงน้ำหน่อไม้กระเด็นผัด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  นี่นี่นี่ เผาหน่อไม้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยว ตอนนี้ประมาณห้าโมงครึ่งเดี๋ยว
หกโมงก็ปอก
หกโมงเราค่อยปอกให้มันละอุหน่อยนะครับ แต่วันนี้คงไม่ได้ทำเมนูหน่อไม้ละ เราเปลี่ยนเป็นผัดกบแทนครับ อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ต้มกลับไปกินที่กรุงเทพนะครับ ขุดหัวข่าครับ หลังบ้าน เราใช้แรงงานผู้หญิงครับ ผู้ชายถ่ายวิดีโอ
เหนื่อยมาก
<laughs> เราจะเอาไปผัดกบครับ เมนูเย็นนี้ ส่วนหน่อไม้ไว้กินวันหลังครับ อ่ะ ช่วยไหม <laughs> โอ๊ย
โอ้
จะได้ละ จะได้ละ อ่ะ หัวใหญ่ โอ้โห เอ้าดันหลุดกันแล้ว โอ้เริ่มเลย
ดินมันเปียกเหรอก็เลย
อืม เอาอะไรหนุน
ต้องฝากไว้กับพี่น้อง
ห้าห้าห้า
พอแล้ว
เรียบร้อย ใช้งานได้ ขาอ่อน
โอเค
เครื่องแกงผัดกบครับ มีใบกะเพราหลังบ้านแล้วก็ข่านะครับ นี่ก็เตรียมโขลกละ ตะไคร้ข่า กระเทียมนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน กบครับวันนี้ เครื่องแกงตำไปแล้ว ช่วยกัน ผัดกบหน่อไม้ดอง สับเข้าไปอย่าหยุดอย่าหยุด อันนี้เนื้อกบสามขีดนะครับ สับให้กระดูกมัน ละเอียดนะครับ เวลากินจะได้ ไม่แข็ง มามาเจ๊ใหญ่เรา คั่วนะครับ ต้องคั่วให้แห้งก่อน ไฟแรง ไฟแรงอยู่
ไม่มี
โอเค สุดเด็ด สุดเด็ด อ่า คั่วแห้งเสร็จแล้วพักพัก
แต่มันเป็นน้ำอ่ะ
ที่มันไปรายการแล้วมันจะโตแล้ว
อืม
ครับ ใส่ถ้วยก่อน นี้คั่วพอสุกนะครับ อ่ะ กระทะเดิมเลยไม่ต้องล้าง
ลืมล้าง
มี มี ฝั่งนู้นแซวฝั่งนู้นแซว
ก็รีบไปก็รีบไปโอ้ยแต่นิดเขาบอก
อ๋อควันควันหลงตอนรถติดลม
อันนี้จะเจอจริงๆแต่รีบไปแต่รีบส่งเลย
หลายรอบแล้วไง
เอาเดือดแล้วเครื่องแกงลง เครื่องแกงจากธรรมชาตินะครับ โขลกเอง คั่วให้หอมครับเหลืองก่อน อ่างั้นปรุงรสเลยครับปรุงรส
อย่างเรียบร้อย
โอ้โห กลิ่นมาแล้วครับ
แล้วมาใส่สักนิด
อ่ะซอสซอสซอส
ของก็เป็นค่ะ เวลาเริ่มเลย
เอากบลง
พา
ตามด้วย หน่อไม้ดอง อันนี้หน่อไม้ ที่เราเก็บแล้วเราดองเองนะครับเราถนอมอาหารไว้ในตู้เย็น ก็ ปีหนึ่งก็ช่วงหน้าฝนครับที่ทำหน่อไม้ดองไว้ก็กินได้ทั้งปีนะครับ ปลอดสารปลอดภัยครับ ดองยังไงอะแม่ แม่ หน่อไม้ดองยังไงมั่ง
ปอกเปลือกฝานหั่นเป็นชิ้นเนี่ยพี่หน่องแล้วก็ล้างน้ำ
ไหนดองก็ปอกเปลือก
ล้างน้ำ
ล้างน้ำซาวเกลือ
ล้างน้ำซาวเกลือ
แช่ เอาน้ำใส่ผสมเกลือแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืน
หนึ่งคืนเปรี้ยวเลยปะ
ยางล้างอีก
อ๋อ
ล้างอีกแล้วก็ซาวเกลือใส่กระปุกแค่นั้นแหละ
ซาวเกลือสองรอบ
แช่ในน้ำไว้แช่ในน้ำไว้สักคืนนึงวันนี้ก็ใส่เกลือใส่ก็ใส่กระปุก
อืมไม่มีปัญหาอะไร
เอาน้ำใส่
มันจะค่อนข้างกรอบนะครับ กรอบเปรี้ยว
ถ้าอยากจะเปรี้ยวใส่น้ำซาวข้าว
แต่ว่ามันมันต้มต้มไม่เลยมาลวกเลย
ถ้าเปรี้ยวเร่งเปรี้ยวหน่อยก็ใส่น้ำซาวข้าวเข้าไป อันนี้เราก็จะคั่วแห้งๆนะครับใส่ใบมะกรูดเข้าไปหน่อย
แล้วก็ของผู้หญิงน้อง
คั่วไปเรื่อยๆ
แล้วก็ของผู้หญิงนะลูก
พอเริ่มได้ที่แล้วเราก็ มีเตรียมใบกะเพราด้วยนะครับ
กะเพราหลังบ้านเราเนี่ย
ปลูกหลังบ้านเหมือนกันที่ไม่เก็บที่สวนมาเพราะหลังบ้านมีครับเก็บมาคงเหี่ยว ใบกะเพราปิดแก๊สนะครับ
นั่นไง
ใบอ้อ ปิดแก๊สแล้วคลุกๆให้พอ หอมๆพอสลบครับ กะเพราพอสลบแล้วก็ ใช้ได้ ลงจาน ลงจานลงจาน
เนี่ยกระดกกระตายเริ่มเน่าเลย
อ๋อ
ห่อถุง
อย่าลืมกด subscribe นะครับ Tanamodern Channel นะครับตอนนี้เป็นคลิปแรกที่เกี่ยวกับอาหาร <laughs> เดี๋ยวคลิปต่อๆไป
ไม่มีการชิมไม่มีการชิมด้วยนะ
ค่อยค่อยค่อย ค่อยค่อยดูอารมณ์ครับว่าอยากทำเมนูอะไร
ไม่มีการชิมด้วยนะ
โอ้โหเรามา ดูครับน่ากิน น่ากินมากเอาที่ แสงสว่างนะ ไม่ได้ชิมนะครับเทเทเดี๋ยวหกทำไงเนี่ย อดกิน กะเพรา กบคั่วแห้งหน่อไม้ดอง ครับ นะครับได้เวลา ปอกหน่อไม้ที่เราเผาแล้วครับ เดี๋ยวปอกเก็บไว้ก่อน อิ่มไปหมดวันนี้ กินกะเพรากบหน่อไม้ดองไปซะเยอะเลย เตรียมพร้อม วิธี ปอกหน่อไม้ ลอกง่ายๆเลยครับ เผาแล้วมันจะนิ่มนะครับก็ไม่ต้องใช้มีด ใช้มือลอกออก เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ นะครับแล้วก็เอาไปต้ม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกที่เกี่ยวกับ อาหารและวัตถุดิบนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปต่อๆไปของ Tanamodern Channel นะครับ ขอบคุณครับ